ต้องเล่าว่าปกติเลยนะ จะถ่าย สองถึงสาม วันครั้งนะ แล้วก็เคยไม่ถ่ายนานสุดอะประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เลยนะ นั่นแหละทำให้ต้องปรึกษากับหมอ คือท้องผูกอะเป็นไปได้ ถ้าเรากินผักน้อย ดื่มน้ำน้อย หรือกลั้นถ่ายบ่อยๆนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะ เพราะถ้าท้องผูกเรื้อรังเนี่ย ต่อไปอาจกลายเป็นลำไส้อุดตันได้เลยนะคะ ลำไส้อุดตันน่ะก็คือการมีสิ่งกีดขวางทางผ่านของอาหาร และก็ของเหลวในลำไส้ สาเหตุก็เช่น ท้องผูกบ่อย ลำไส้อักเสบ หรือมีผังผืดจากการผ่าตัดช่องท้อง แล้วก็ปัญหาเหล่านี้มันเกิดได้กับทุกคนเลยนะ คือถ้าเป็นนะต้องรักษาทันที เพราะอาจเกิดโรคแทรกซ้อนนะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย วิธีการป้องกันก็คือเลือกกินอาหารที่มีไขมันต่ำ แล้วก็กินผักผลไม้ที่มีกากใยสูง แล้วมินก็มีตัวช่วยเสริม อัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสตัวนี้นะคะ ที่มีสารสกัดจากต้นอัลฟาฟาที่มีส่วนช่วยในการขับสิ่งตกค้าง ปรับสมดุลเรื่องของการขับถ่าย ช่วยให้มินเนี่ยขับถ่ายได้สบายขึ้น ไม่เครียด และอยากแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ควรตรวจหามะเร็งลำไส้ปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการตรวจเช็คสุขภาพของลำไส้ และป้องกันไว้ดีกว่าสายเกินไปนะคะ